มันมนุษย์พันธุ์ไหนเนี่ย มันมนุษย์พันธุ์ไหนเนี่ย อารมณ์ดีด้วย <laughs> อ้าว เราจะช่วยกันนะครับ รดน้ำพี่ต้นไม้คุย คุยกับ คุยกับพี่ต้นไม้ก่อนอ่า ต้นไม้นะ รดแล้วให้ดอกไม้ให้คนอื่นได้ชื่นใจเนอะเอามามามาโอ้เต้เต้ โอ้ โอ้เอาพลังมาจากไหนเยอะแยะ เออเออ เรียบร้อยเรียบร้อยมามา มาสุหะตะฮูสุหะตะสามเณรสุหะตะอ้าวรถสิครับ น้ำมันไปไหนล่ะครับน้ำมันไปไหนล่ะครับเนี่ยโอ้